เจ็ดสิบห้า วิญญาณขันธ์หมวดละหนึ่งคือ วิญญาณขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต วิญญาณขันธ์หมวดละสองคือ วิญญาณขันธ์เป็นสเหตุกะ เป็นอเหตุกะ วิญญาณขันธ์หมวดละสามคือ วิญญาณขันธ์เป็นสุขเวทนาสัมปยุต เป็นทุกขเวทนาสัมปยุต เป็นอทุกขมสุขเวทนาสัมปยุต วิญญาณขันธ์เป็นวิบาก เป็นวิปากธรรมธรรม เป็นเนววิปากะนวิปากะธรรมธรรม วิญญาณขันธ์เป็นอุปาทินนุปาทานิยะ เป็นอนุปาทินนุปาทานิยะ เป็นอนุปาทินนานุปาทานิยะ วิญญาณขันธ์เป็นสังกิลิฏฐสังกิเลสิกะ เป็นอสังกิลิฏฐสังกิเลสิกะ เป็นอสังกิลิฏฐาสังกิเลสิกะ วิญญาณขันธ์เป็นสวิตักกะสวิจาระ เป็นอวิตักกะวิจาระมัตตะ เป็นอวิตักกาวิจาระ วิญญาณขันธ์เป็นปีติสหคตะ เป็นสุขสหคตะ เป็นอุเบกขาสหคตะ วิญญาณขันธ์เป็นทัสเนนะปหาตัพพะ เป็นภาวนายะปหาตัพพะ เป็นเนวทัสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพะ วิญญาณขันธ์เป็นทัสเนนะปหาตัพพะเหตุกะ เป็นภาวนายะปหาตัพพะเหตุกะ เป็นเนวทัสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพะเหตุกะ วิญญาณขันธ์เป็นอาจยคามี เป็นอปัจจยคามี เป็นเนวาจยคามินาปัจจยคามี วิญญาณขันธ์เป็นเสขะ เป็นอเสขะ เป็นเนวเสขะนาเสขะ วิญญาณขันธ์เป็นปริตตะ เป็นมหคตะ เป็นอัปปมาณะ วิญญาณขันธ์เป็นปริตารมณะ เป็นมหคตารมณะ เป็นอัปปมาณารมณะ วิญญาณขันธ์เป็นหีนะ เป็นมัชฌิมะ เป็นปณีตะ วิญญาณขันธ์เป็นมิจฉัตตนิยตะ เป็นสัมมัตตนิยตะ เป็นอนิยตะ วิญญาณขันธ์เป็นมัคคารมณะ เป็นมัคคะเหตุกะ เป็นมัคคาธิปติ วิญญาณขันธ์เป็นอุปันนะ เป็นอนุปันนะ เป็นอุปปาที วิญญาณขันธ์เป็นอดีต เป็นอนาคต เป็นปัจจุบัน วิญญาณขันธ์เป็นอตีตารมณะ เป็นอนาคตารมณะ เป็นปัจจุปันนารมณะ วิญญาณขันธ์เป็นอัจฉตะ เป็นพหิทธา เป็นอัจฉตะพหิทธา วิญญาณขันธ์เป็นอัจฉตารมณะ เป็นพหิทธารมณะ เป็นอัจฉตะพหิทธารมณะ ละถึง วิญญาณขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้